สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในเล่มที่ 2 ค่ะสำหรับคู่มือจิ๋วนะคะ entraining เราทำคู่มือจิ๋วเพื่อเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้เราได้โค้ชตัวเอง หรือเราไปใช้โค้ชกับน้องๆทีมงานนะคะ วันนี้ ถามว่า ต้องจัดการอารมณ์เชิงลบด้วยเหตุผลอะไรนะคะ แน่นอนทุกคนอยากบรรลุเป้าหมายอยากประสบความสำเร็จ และอารมณ์เชิงลบเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สกัด ไม่ให้เราไปบรรลุเป้าหมายตรงนั้นนะคะ ในเล่มนี้เขาบอกว่าเราจะต้องรู้จักอารมณ์เชิงลบของตัวเอง เช่นหงุดหงิดนะคะ เช่นเบื่อ เช่นเครียดต่างๆนะคะ เป็นอารมณ์เชิงลบ และมีอีกมากกว่านั้น เป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะอยากทราบก็คือว่าเรามีเทคนิคและวิธีการนะคะในการจัดการอารมณ์เชิงลบนะคะ ให้กับทุกท่านลองไปดูว่าสามารถหยิบไปใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ตัวอย่างนะคะในเล่มนี้นะที่เห็นชัดได้มากๆก็คือเรื่องของความเครียดนะคะ ทุกคนมีนะคะ ในส่วนตัวเองก็มีบ่อยๆนะคะ วันนี้ความเครียดเราจะจัดการได้อย่างไรนะคะ เขาบอกว่าเราลองมา list ดูว่าเราเครียดด้วยสาเหตุอะไรนะคะแล้วมาแบ่งเป็น2ฝั่งระหว่าง ประโยชน์กับโทษที่ได้รับนะคะ ลองเขียนดูซิคะว่าความเครียดมีประโยชน์อะไรบ้าง นะ มีโทษอะไรบ้าง เราเขียนเสร็จแน่นอนนะคะ จากประสบการณ์ได้ทำมาเนี่ย ประโยชน์มันจะน้อยมาก มันเป็นโทษถูกไหมคะ เราก็เลยจะต้องทำไมคะ ปรับเปลี่ยนเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้วยส่วนตัวแล้วมองว่า keyword สำคัญในเล่มนี้ที่ทำให้โดนใจมากๆ คือเขาบอกว่าคนทุกคนรักตัวเอง ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะมีวิธีในการที่จะทำให้ อุปสรรคนั้นหายไป ความเครียดนั้นก็จะลดไปนะคะ ประเด็นสำคัญคือทำอย่างไรก็ได้ อย่าไปอยู่ในอารมณ์เชิงลบของคนอื่นนะคะทำอย่างไรก็ได้ อย่าให้เราขุดอารมณ์เชิงลบของเราออกมานะคะ และสำคัญที่สุดค่ะ ถ้าตรงไหนมีอารมณ์เชิงลบ เราจะทำอย่างไรให้เราสามารถเป็นคนที่ให้พลังเขาได้ อย่าไปดูดพลังเชิงลบมาให้กับตัวเองนะคะสำหรับเล่มนี้นะคะ ถ้ายังไม่มีไป DOWNLOAD หรือนะคะไปส่ง requirement ไว้ที่ www.entraining.net นะคะ น้องๆเขาจะส่งบริการให้ถึงที่สำหรับเล่มนี้ขอบคุณค่ะ